สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาซ่อมเคียงลำโพงบลูทูธที่ได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ หน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ เคียงก็สิใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านใส่เมมนะครับ กับเสียบฟลอชไดรฟ์นะครับ อันนี้ได้ต่อลองเบิ่งแล้วนะครับ ติดแต่ไฟนะครับ ปรากฏว่าติดแต่ไฟนะครับ แต่ว่าเสียงบ่ออกนะครับ นี่ครับ คืออาการของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเมมมาลองใส่ให้เบิ่งนะครับ เมมก็สิใส่ 32 จิกนะครับ เมมนี้ยังมีเพลงอยู่นะครับ สิมาลองต่อให้เบิ่งนะครับ อันนี้ใส่ลำโพงคู่นะครับ ลำโพงนี้สิมีสองโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟบวกเข้านะครับ ก็สิมาต่อให้เบิ่งนะครับ ก็สิใส่ลำโพงที่รีวิวลงคลิปไปนะครับ ก็สิต่อสายลำโพงก่อนนะครับ บรรยากาศก็ยามมื้อแลงก็ 4-5 โมงแล้วนะครับ นี่ต่อสายลำโพงแล้วนะครับ อันนี้ต่อข้างเดียวกันนะครับ แล้วก็สิมาต่อไฟนะครับ ก็สิใส่ถ่านนี่นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ ต่อให้มันนะครับ ต่อระวังมันสิโดนกันนะครับ ก็สิมาต่อเทสเสียงให้เบิ่งนะครับ แต่นี่เสียงมันบ่ออกนะครับ ก็คืออาการของมันก็คือจั่งบอกนะครับ ก็สิเปิดปุ่มนี้นะครับ ตัวเปิดมันก็หลุดนะครับ เปิดโจ้ไว้นะครับ นะครับ แป๊บนึงนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ นะครับ มันก็สิทำงานแป๊บนึงนะครับ เพลงเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ดังนะครับ เสียงบ่ออกนะครับ นี่ครับ ตู้ที่ผมใส่ก็จะเป็นตู้นี้นะครับ นี่เลยนะครับ บ่ดังนะครับ สรุปคืออาการของมัน มีบอนขาดอยู่นะครับ อาจจะถอดออกก่อนนะครับ อาจจะมาเบิ่งบอนเสียของมันนะครับ คลิปนี้สิยาวในจักน้อยนะครับ นี่นะครับ การเสียของมันก็คือบอนนี้นะครับ ไมโครหลุดออกไป1ตัวนะครับห้อยฉีกขาดนะครับ ฝั่งลบฝั่งบวกนะครับ ก็คือไมโครออกไปหลุดออกไปเป็นอย่างจังบ่ติดนะครับ ก็คือ ไฟของบวกอะมันวิ่งผ่านมาตรงนี้นะครับ มันมาฮอดตรงนี้นะครับ ก็คือบอนนี้ขาดนะครับ มันก็เลยบ่วิ่งต่อนะครับ แต่ถ้าบอนนี้ต่อกันมันก็สิติดนะครับ อันนี้มัน อย่างหนึ่งเสียงมันก็บอกก็คือขาดไมโครอีก1ตัวนะครับ มันก็สิแล่นเข้าไปหาตัวนี้นะครับ ตัวทำการแปลงนะครับ ก็ที่ข้ามตัวนี้ไป ก็ที่เข้าฝั่งไดโอดนะครับ ไดโอดน้อยนะครับ ก็ที่เข้ามาฝั่งนี้เข้า IC เสียงนะครับ ตัวนี้ IC เสียงนะครับ ก็คือตัวนี้แค่ ทำการแปลงจาก Memory Card ซื่อๆนะครับ มันก็สิทำการกระจายเสียงออกบอนนี้นะครับ ก็คือไฟมาเข้าถึง IC ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการขูดตัวนี้ออกนะครับ ขูดให้เหลี่ยมๆเลยนะครับ ขูดแล้วก็ที่เสียมนะครับ ฝั่งนี้ก็นำนะครับ ก็คือที่ใส่ไมโคร ประมาณนี้นะครับ เห็นชัดบ่ครับ 10 ไมโคร 470 ไมโครนะครับ เพราะว่ามันบ่มี 16 โวลต์ 470 ไมโครนะครับ เดิมของมันอยู่แล้วมันจะเป็นนี่นะครับ มันก็ยังใส่ 10 ไมโครที่เก่านะครับ แล้วก็ใส่กันได้นะครับ อันนี้มันเป็นไมโครอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มาเสียมใส่เลยนะครับ ก็ที่ใส่เป็นหัวแรง นี่นะครับ หัวแรงไร้สายที่รีวิวลงคลิปไปนะครับ ที่กดปุ่มหนึ่งนะครับ ถ้ากดปุ่ม2นี่จะกินไฟเนี่ยจักหน้อยนะครับ มันสิเบิดเร็วขึ้นกับปุ่ม3นะครับ อันนี้ฮ้อนเร็วอยู่นะครับ อันนี้ก็จำให้มันติดกับอันนี้นะครับ มันจะได้เสียมง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นผมก็ที่ขูดตัวนี้ออกก่อนนะครับ อนุญาตขูดออกก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการขูดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลี่ยมๆนะครับ ก็ที่ทำการเสียมตะกั่วใส่นะครับ หัวแรงก็ร้อนเร็วจริงๆ เตรียมติดอยู่นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ก็ที่เสียมใส่กับ ไมโครนะครับ นี่ก็จะเอานี่แตะหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มันติด เตรียมระวังนะครับ ลบก็ที่ใส่ลบนะครับ แป๊บนึงนะครับ ที่ยากแน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าขาไมโครมันบ่เท่ากันนะครับ นะครับ ติดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ติดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาเสียมนี่นะครับ ที่เสียมตะกั่วไว้นะครับ เอามาข้ามใส่นี่นะครับ ก็ที่ใส่ตะกั่วนิดๆนะครับ หัวแรงนี่ใช้ง่ายนะครับ พกพาสะดวกสบายนะครับ บ่ต้องเสียค่าไฟนะครับ ถ้าใส่หัวแรงนี่นะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายหลายนะครับ ในครอบครัวนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีซ่อมก็ง่ายๆนะครับ สำหรับยังบลูทูธเสียนะครับ ลำโพงบลูทูธเสียก็ ซ่อมง่ายๆนะครับ ถ้ามันบ่ได้เสียหยังหลายนะครับ ก็สิมาลองเสียงเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ กล้องบ่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ มื้อนี้มันเป็นสีมัวๆนะครับ ยังบ่ได้ปรับกล้องนะครับ ก็จะมาต่อสายลำโพงเข้าที่เดิมนะครับ ก็จะมาลองเสียงนะครับ ลำโพงบลูทูธตัวนี้ถ้าได้ติดแล้วมันดังเตลิด มันต้องผ่อนลงนะครับ ก็คือถ้ามันติดมันก็สิดังเตลิดนะครับ ถ้าเราบ่ผ่อนมันนะครับ ตัวผ่อนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวเพิ่มก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เอาไว้กดรับสายยามโทรเข้าโทรออกนะครับ ก็สิมาลองเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมมก็คาอยู่นี่นะครับ ว่ามันสิใช้ได้บ่รอบนี้นะครับ ถ้าใช้ได้ดังก็โอเคนะครับ ผมมั่นใจว่าต้องใช้ได้นะครับ ก็สิเปิดนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ
น้องป๊อปหนึ่งฤทัย
โอเค เสียงมานะครับ ใช้ได้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับการซ่อมบ่ได้ยุ่งยากนะครับ แค่ตัวนี้นะครับ เสียงมันอาจที่แบตเบิดนะครับ แบตถ่านยังบ่ได้ชาร์จ แบตน่าสิเบิดนะครับ ไฟแบตเบิดนะครับ พอดีบ่ได้ชาร์จถ่านไว้ก่อนมาลองเสียงนะ ถ้าส่ำนี้ก็ถือว่าเสียงใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่อันนี้มันบ่ได้ชาร์จนะครับ เสียงมันเลยดับๆนะครับ ก็คือมันเบิดไฟนำนะครับ ก่อนที่เอามาถ่ายคลิปลืมชาร์จนะครับ บ่ได้ชาร์จถิ่มไว้นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ เอาไว้เปิดฟังในบ้านสบายๆนะครับ เฮ็ดกล่องใส่ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาซ่อมเครื่องลำโพงบลูทูธที่ได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ เอามาไว้ใช้ในครอบครัวเรือน เอาไว้เปิดฟังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่านะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ